สวัสดีค่ะ พ่อมดเมอร์ลินเป็นตัวละครสำคัญในตำนานของกษัตริย์อาเธอร์ และอัศวินโต๊ะกลมที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในประเทศอังกฤษ จนถูกนำไปทำเป็นทั้งภาพยนตร์ ซีรีส์ เกม รวมถึงบทประพันธ์อีกหลายเรื่องนะคะ ในวันนี้แคทจะมาเล่าเรื่องราวในตำนานเก่าแก่ ที่เต็มไปด้วยสิ่งเหนือธรรมชาติ การผจญภัย มิตรภาพ ความรัก รวมถึงชะตากรรมที่คาดไม่ถึงของเมอร์ลิน และเหตุการณ์ในคาเมล็อต พร้อมทั้งเชื่อมโยงกับเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ให้ฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ต้นกำเนิดและเวทมนต์ของพ่อมดเมอร์ลิน ในตำนานที่โด่งดังของกษัตริย์อาเธอร์และอัศวินโต๊ะกลมที่เขียนโดยเจฟฟรีย์ออฟมอนมอธในศตวรรษที่ 12 ได้กล่าวถึงเมอร์ลินเอาไว้ในลักษณะของผู้วิเศษหรือพ่อมด ชื่อว่าเมอร์ลินัสผู้เป็นที่ปรึกษาคนสำคัญของกษัตริย์อาเธอร์ เขามีบทบาทที่โดดเด่นตลอดระยะเวลาการครองราชย์ของพระองค์ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 5 ถึงศตวรรษที่ 6 ซึ่งเป็นยุคโบราณของอังกฤษ และเป็นช่วงที่มีการต่อสู้แย่งชิงอำนาจกันระหว่างอาณาจักรแซ็กซันส์และบริตันส์อย่างดุเดือด โดยในตำนานเล่าว่าเมอร์ลินถือกำเนิดมาในฐานะที่เป็นพวกแคมเบียน คือเป็นลูกครึ่งระหว่างมนุษย์ที่เป็นหญิงบริสุทธิ์กับปีศาจอินคิวบัสที่เข้าล่อลวงเธอในยามหลับ แต่ถึงแม้เมอร์ลินจะเป็นบุตรของปีศาจมารดาของเขาก็ได้ชะล้างความชั่วร้ายออกไปจากตัวเขา ด้วยการทำพิธีแบปติสตั้งแต่ยังเด็ก ทำให้เมอร์ลินไม่ได้มีลักษณะนิสัยที่ชั่วร้ายค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม เมอร์ลินก็ยังคงมีคุณสมบัติของปีศาจ เช่นการมีสติปัญญาที่ฉลาดหลักแหลมกว่าคนทั่วไป และมีพลังเหนือธรรมชาติ ซึ่งทำให้เมอร์ลินได้รับการยอมรับนับถือในฐานะผู้วิเศษหรือพ่อมด จนมีชื่อเสียงและเป็นที่เกรงขามในสมัยนั้น โดยพลังวิเศษหรือเวทมนต์ที่โดดเด่นของพ่อมดเมอร์ลินได้แก่ 1. การทำนายอนาคต เมอร์ลินมีความสามารถในการหยั่งรู้อดีตและอนาคตได้อย่างแม่นยำ ด้วยความสามารถนี้ เขาเลือกที่จะปกป้องและช่วยเหลือกษัตริย์อาเธอร์ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เพราะมองเห็นอนาคตว่ากษัตริย์อาเธอร์จะเป็นผู้ที่จะนำความยิ่งใหญ่และความสงบสุขกลับมาสู่อาณาจักรบริเตนค่ะ 2. การเปลี่ยนรูปร่าง เมอร์ลินสามารถใช้เวทมนต์เปลี่ยนรูปร่างตัวเองหรือผู้อื่นได้ ในหลายครั้งเขาได้ใช้ความสามารถนี้เพื่อปกปิดตัวตน หรือหลบหนีจากสถานการณ์ที่อันตราย เช่น เมื่อเมอร์ลินต้องการแอบสอดแนมศัตรู เขาสามารถเปลี่ยนตัวเองให้เป็นสัตว์ เช่น นก แมว หรือแม้กระทั่งก้อนหิน เพื่อซ่อนตัวหรือสังเกตการได้อย่างปลอดภัยค่ะ 3. การสะกดจิตและการควบคุมจิตใจ เมอร์ลินมีความสามารถในการสะกดจิตหรือควบคุมจิตใจผู้อื่นเพื่อให้ทำตามที่เขาต้องการ เขาใช้ความสามารถนี้ในการคุ้มครองอาเธอร์จากศัตรู หรือทำให้ศัตรูเบี่ยงเบนความสนใจ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อเหล่าอัศวินโต๊ะกลม อย่างไรก็ตาม เมอร์ลินมักจะใช้ความสามารถนี้อย่างระมัดระวัง และไม่เคยใช้ในทางที่เป็นอันตรายต่อผู้บริสุทธิ์ค่ะ 4. การสร้างม่านเวทป้องกันเมือง เมอร์ลินสามารถสร้างม่านเวทหรือโล่ป้องกันที่มีความแข็งแกร่งสูง เพื่อป้องกันอาณาจักรและผู้คนจากศัตรู ในการต่อสู้ครั้งสำคัญ เมอร์ลินได้สร้างคาถาป้องกันรอบปราสาทของกษัตริย์อาเธอร์ เพื่อให้ศัตรูไม่สามารถเจาะเข้ามาได้ค่ะ 5. การควบคุมธรรมชาติ เมอร์ลินสามารถใช้เวทมนต์ในการควบคุมธรรมชาติ เช่นการเรียกลมฝน การควบคุมน้ำ หรือการทำให้ต้นไม้และพืชพันธุ์งอกงาม ตำนานบางเรื่องเล่าว่าเมอร์ลินใช้พลังนี้ในการสร้างความสมดุล และความอุดมสมบูรณ์ให้กับอาณาจักรบริเตน การควบคุมธรรมชาติของเมอร์ลินยังถูกใช้เพื่อสร้างทางหนีให้กับอัศวินเวลาถูกข้าศึกตามล่า หรือทำให้ศัตรูสับสนในป่าอีกด้วยค่ะ 6. การบรรจุพลังเวทมนต์ในดาบ Excalibur ในบางตำนานเมอร์ลินได้ใช้เวทมนต์ในการบรรจุพลังอำนาจลงในดาบ Excalibur ของกษัตริย์อาเธอร์ทำให้ดาบนี้มีพลังอำนาจในการตัดผ่านเกราะของศัตรู และป้องกันกษัตริย์อาเธอร์จากอันตรายทั้งปวงค่ะ 7. การเรียกใช้วิญญาณเพื่อขอคำปรึกษา เมอร์ลินสามารถติดต่อกับวิญญาณของอดีตกษัตริย์ หรือบุคคลสำคัญในอดีตเพื่อขอคำแนะนำในสถานการณ์ที่ยากลำบาก การเรียกใช้วิญญาณนี้เป็นอีกหนึ่งเวทมนต์ที่ทำให้เมอร์ลินสามารถรับมือกับปัญหาต่างๆ ได้อย่างเด็ดขาดและถูกต้องค่ะ นอกจากนี้ในหลาย ๆ ตำนานได้กล่าวด้วยว่าเมอร์ลินนั้นมีอายุยืนยาวอย่างไม่น่าเชื่อ จนหลาย ๆ คนคิดว่าเขาน่าจะเป็นอมตะ แต่ก็อาจเป็นไปได้ว่าเขาใช้พลังเวทมนต์เพื่อทำให้ตนเองอยู่ในสภาพที่เป็นหนุ่มสาวอยู่ตลอดเวลา และมีอายุยืนยาวกว่าคนทั่วไปค่ะ วีรกรรมสำคัญของเมอร์ลิน เรื่องราวสำคัญเกิดขึ้นในช่วงที่เมอร์ลินได้เข้ามาเป็นที่ปรึกษาของฝ่ายบริเตนส์ซึ่งปกครองโดยกษัตริย์อูเทอร์เพนดรากอน โดยเมอร์ลินมีบทบาทในการช่วยให้คำแนะนำและช่วยเหลือพวกบริเตนส์ต่อสู้การรุกรานของพวกแซกซอนส์และในระหว่างนั้นเขายังได้รับภารกิจสำคัญในการจัดสร้างสโตนเฮนจ์ด้วยการเคลื่อนย้ายหินโบราณขนาดใหญ่จากไอร์แลนด์มาจัดเรียงให้เป็นรูปวงแหวนบนที่ราบซอลส์เบอรีเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานให้แก่ชาวบริเตนส์ที่เสียชีวิตในสงคราม โดยในตำนานกล่าวถึงวิธีที่เมอร์ลินใช้สร้างสโตนเฮนจ์ไว้หลายรูปแบบ เช่น การใช้เวทมนต์เคลื่อนย้ายหินข้ามทะเล หรือการให้ยักษ์มาช่วยขนหินมาให้ค่ะ ในปัจจุบันสโตนเฮนจ์ถือเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่ลึกลับและมหัศจรรย์ที่ยังไม่มีใครอธิบายได้ว่าคนโบราณสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไรค่ะ ต่อมาพระเจ้าอูเทอร์ได้ทรงเกิดความเสน่หาในตัวอีเกิร์นซึ่งเป็นภรรยาของ Duke of Cornwall ผู้เป็นศัตรูของพระองค์ จึงขอให้เมอร์ลินช่วยเหลือ โดยเมอร์ลินผู้มองเห็นอนาคตได้ขอคำมั่นสัญญาว่า พระเจ้าอูเทอร์ต้องให้เขาได้เป็นผู้ดูแลพระโอรสที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จากนั้นเมอร์ลินก็ช่วยให้พระเจ้าอูเทอร์สามารถลักลอบเข้าไปมีความสัมพันธ์กับอีเกิร์นได้สำเร็จ โดยปลอมตัวเป็น Duke of Cornwall สามีของเธอ จนในที่สุดทั้งสองก็มีบุตรชายด้วยกัน ชื่อว่าอาเธอร์ และเมอร์ลินก็ได้นำทารกไปฝากให้เซอร์เอ็กเตอร์เลี้ยงดูเป็นบุตรชายแท้ๆ โดยรักษาความลับเกี่ยวกับบิดามารดาที่แท้จริงเอาไว้ เพื่อให้อาเธอร์ปลอดภัยจากความขัดแย้งระหว่างพวกบริตันส์กับแซกซอนส์ค่ะ ดาบ Excalibur กษัตริย์อาเธอร์ และคาเมล็อต หลายปีต่อมาหลังการถือกำเนิดของอาเธอร์ กษัตริย์อูเธอร์ก็สวรรคตในระหว่างการสู้รบ ทำให้ราชบัลลังก์ว่างลง เมอร์ลินจึงได้เข้ามามีบทบาทในการสรรหากษัตริย์พระองค์ใหม่ ด้วยการใช้ดาบ Excalibur ซึ่งเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์มาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าใครจะเป็นผู้ที่เหมาะสมกับราชบัลลังก์ทั้งนี้เชื่อกันว่าดาบ Excalibur นั้นสร้างขึ้นโดยชาวเอลฟ์ โดยหลอมจากไฟของมังกร ทำให้มีคุณสมบัติคือ 1. มีความแกร่งและคมกว่าดาบอื่นๆ สามารถตัดผ่านทุกอย่างได้ 2. เป็นเกราะเวทมนต์ให้กับผู้ถือดาบ และ 3. เป็นสัญลักษณ์แห่งความชอบธรรมในการปกครอง โดยผู้ที่ถือครองดาบนี้จะต้องเป็นผู้ที่มีคุณธรรม ว่ากันว่าดาบจะเรืองแสงในระหว่างที่ใช้ต่อสู้ ซึ่งสร้างความน่าเกรงขามให้กับศัตรูอีกด้วยค่ะ ตำนานที่โด่งดังของดาบ Excalibur ก็คือการที่อาเธอร์ ซึ่งในตอนนั้นมีอายุประมาณ 12 หรือ 15 ปี สามารถดึงดาบ Excalibur ออกจากหินได้ ทำให้เขาได้รับการสนับสนุนจากเมอร์ลินให้ขึ้นเป็นกษัตริย์ แต่ในบางตำนานก็กล่าวว่าเมอร์ลินได้นำอาเธอร์ไปพบกับนีมวย ซึ่งเป็น Lady of the Lake หรือ Lady แห่งทะเลสาบ เธอเป็นผู้มอบดาบศักดิ์สิทธิ์นี้ให้กับอาเธอร์ โดยเมอร์ลินได้รับหน้าที่ในการดูแลและสั่งสอนอาเธอร์ให้ใช้ดาบในทางที่ถูกต้อง เพื่อสร้างความสงบสุขแก่อาณาจักร นอกจากนี้เมอร์ลินยังได้สอนทักษะการต่อสู้ การปกครอง ความยุติธรรม ความเมตตา และความกล้าหาญให้กับอาเธอร์อีกด้วยค่ะ อัศวินโต๊ะกลม หลังอาเธอร์ขึ้นครองบัลลังก์ได้ระยะหนึ่งแล้ว เมอร์ลินก็ได้ให้คำปรึกษาพระองค์ในการจัดสร้างโต๊ะกลม ซึ่งใช้เป็นโต๊ะในการประชุมระหว่างกษัตริย์กับอัศวินของพระองค์ เพื่อบริหารบ้านเมืองให้มีประสิทธิภาพ โดยเหตุผลที่โต๊ะเป็นรูปทรงกลมนั้น ก็เพื่อแสดงถึงความเสมอภาคในการออกความคิดเห็นในเรื่องต่างๆ โดยไม่มีหัวโต๊ะ ท้ายโต๊ะ หรือลำดับในการนั่งทั้งนี้ศูนย์กลางอำนาจในยุคของกษัตริย์อาเธอร์ ซึ่งเป็นที่ตั้งของปราสาทอันเป็นที่พำนักของกษัตริย์ และเหล่าอัศวินโต๊ะกลมก็คือคาเมล็อตนั่นเองค่ะ นอกจากจะให้คำแนะนำกษัตริย์อาเธอร์แล้ว เมอร์ลินเองก็มีส่วนในการช่วยรวบรวมอัศวินที่มีฝีมือจากทั่วอาณาจักรให้กับพระองค์ด้วย โดยในตำนานมีการบันทึกจำนวนของอัศวินของกษัตริย์อาเธอร์ ที่เรียกว่าอัศวินโต๊ะกลมไว้แตกต่างกันค่ะ แต่ตัวเลขที่นิยมใช้กันมากที่สุดก็คือ 12 คน โดยเมอร์ลินจะคอยช่วยสร้างความเชื่อมั่น และให้กำลังใจพวกเขาในการปฏิบัติภารกิจที่ท้าทาย เคียงบ่าเคียงไหล่กับกษัตริย์อาเธอร์ โดยนอกจากจะสู้รบกับศัตรูแล้ว ในตำนานได้เล่าถึงการที่เมอร์ลินได้คอยช่วยเหล่าอัศวินและกษัตริย์อาเธอร์ ต่อสู้กับมังกร ปีศาจและอสูรต่างๆ รวมถึงใช้เวทมนต์ช่วยปกป้องพวกเขาด้วยค่ะ นอกจากนี้เหล่าอัศวินยังมีภารกิจที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือการเดินทางตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์ หรือ Holy Grail ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าจะนำมาซึ่งการชำระล้างจิตวิญญาณ และนำความยิ่งใหญ่มาให้กับอาณาจักร แต่เนื่องจากจอกศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นเครื่องหมายของความบริสุทธิ์ ผู้ที่มีความกล้าหาญ ซื่อสัตย์และความเสียสละอย่างแท้จริงเท่านั้น จึงจะสามารถพบเจอจอกศักดิ์สิทธิ์ได้ เมอร์ลินจึงได้ใช้เวทมนต์และสติปัญญาในการนำทางเหล่าอัศวินในภารกิจนี้ด้วยเช่นกันค่ะ โดยอัศวินที่ทำภารกิจนี้สำเร็จก็คือเซอร์กาลาแฮดซึ่งเป็นหนึ่งในอัศวินโต๊ะกลมที่โดดเด่นที่สุดในตำนานของกษัตริย์อาเธอร์ เป็นที่รู้จักในฐานะอัศวินที่บริสุทธิ์และไร้บาป ผู้มีความกล้าหาญและคุณธรรมอันสูงส่ง ตำนานเล่าว่าเขาพบกับการผจญภัยและอุปสรรคมากมายระหว่างทาง ซึ่งทดสอบศรัทธาและความเสียสละของเขาอย่างถึงที่สุด แต่กาลาแฮดก็ผ่านการทดสอบทุกอย่างด้วยใจที่มุ่งมั่นและบริสุทธิ์ จนในที่สุดเขาก็ได้เห็นและสัมผัสจอกศักดิ์สิทธิ์ หลังจากนั้นเขาก็ได้รับพรพิเศษในการขึ้นสู่สวรรค์โดยตรง ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของการบรรลุธรรมขั้นสูงสุด และการยอมรับจากพระเจ้าค่ะ การตกต่ำของอาณาจักร ในบรรดาอัศวินโต๊ะกลมนั้น อัศวินที่มีความโดดเด่นมากที่สุดมีอยู่2คนก็คือเซอร์กาลาแฮดที่แคทได้เล่าไปก่อนหน้านี้นะคะ และเซอร์แลนสล็อต โดยเซอร์แลนสล็อตนั้นเป็นบิดาของกาลาแฮดที่ถือเป็นอัศวินที่เก่งที่สุด เพราะเป็นนักดาบฝีมือเยี่ยมที่มีความกล้าหาญและซื่อสัตย์ อีกทั้งยังเป็นผู้ติดตามที่ใกล้ชิดที่สุดคนหนึ่งของกษัตริย์อาเธอร์ แต่ทว่าในเวลาต่อมาได้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เมื่อกษัตริย์อาเธอร์ได้สมรสกับกวินิเวีย หญิงผู้มีความงามมากจนเป็นที่เลื่องลือ เมอร์ลินได้พยายามทัดทานว่าการสมรสนี้จะนำมาซึ่งเหตุร้ายที่ทำให้พระองค์ต้องเสียพระทัยและนำไปสู่ความล่มสลายของอาณาจักร แต่พระองค์ก็ไม่ได้ปฏิบัติตาม เนื่องด้วยมีความรักให้กับกวินิเวียอย่างแท้จริง แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไป ความใกล้ชิดได้ทำให้เซอร์แลนสล็อตได้ตกหลุมรักราชินีกวินิเวีย ซึ่งแน่นอนว่าเป็นรักที่ต้องห้ามและเป็นการทรยศต่อกษัตริย์อาเธอร์ แต่ทั้งสองก็ไม่อาจหักห้ามใจได้ เมื่อกษัตริย์อาเธอร์ทรงทราบเรื่อง พระองค์ทรงผิดหวังเป็นอย่างมากในตัวราชินีและเซอร์แลนสล็อตซึ่งเป็นเพื่อนสนิทและอัศวินที่พระองค์ไว้วางใจ แต่เพื่อเป็นการรักษากฎหมายในอาณาจักร พระองค์จำต้องลงโทษราชินีกวินิเวีย ซึ่งตามกฎนั้นจะต้องถูกเผาทั้งเป็น ถึงแม้พระองค์เองก็รู้สึกทุกข์ใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะยังคงรักพระนางอยู่ค่ะ ฝ่ายเซอร์แลนสล็อตเมื่อรู้ว่าราชินีกวินิเวียจะถูกลงโทษก็ได้รีบเข้ามาช่วยเหลือ โดยได้ลักลอบพาราชินีหนีไปยังฝรั่งเศส เหตุการณ์นี้ทำให้ความขัดแย้งระหว่างกษัตริย์อาเธอร์และเซอร์แลนสล็อตย่ำแย่ลงไปอีก และเป็นจุดเริ่มต้นให้เหล่าอัศวินโต๊ะกลมแบ่งฝ่ายกันจนเกิดความแตกแยกในคาเมล็อตส่งผลให้อาณาจักรเริ่มอ่อนแอลงค่ะ ในระหว่างที่เกิดความวุ่นวายในราชสำนักนั้น เมอร์ลินไม่สามารถเข้าช่วยเหลือกษัตริย์อาเธอร์ได้ เนื่องจากได้ถูกนีมวย เลดี้แห่งทะเลสาบลวงไปกักขังไว้ สาเหตุเนื่องจากเธอกับเมอร์ลินมีเรื่องขัดแย้งกัน แคทต้องขอเล่าย้อนไปนิดนึงนะคะว่าเมอร์ลินกับเลดี้นีมวยมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างซับซ้อน เริ่มจากการที่เลดี้นีมวยซึ่งถือว่าเป็นแม่มดเช่นกัน ได้ใช้มนต์เสน่ห์ดึงดูดให้เมอร์ลินตกหลุมรักเธออย่างลึกซึ้ง และตกลงใจสอนเวทมนต์และความรู้ลับๆของเขาให้กับเธอหลายอย่าง โดยไม่ได้ระมัดระวัง ซึ่งในบางตำนานได้กล่าวว่าเลดี้นีมวยต้องการที่จะครอบครองความรู้และพลังของเมอร์ลินทั้งหมด จนในที่สุดเธอก็ทรยศเขาด้วยการลวงไปกักขังไว้ในถ้ำ แต่บ้างก็ว่าเป็นต้นไม้หรือปราสาทคริสตัลเพื่อไม่ให้เมอร์ลินสามารถออกมาได้อีกเลย เขาจะได้ไม่มีพลังเหนือเธอได้อีก ซึ่งการกักขังเมอร์ลินนี้ทำให้เขาไม่สามารถกลับมาช่วยเหลืออาเธอร์และคาเมล็อตได้ในช่วงเวลาที่อาณาจักรกำลังต้องการเขามากที่สุดค่ะ จุดจบของกษัตริย์อาเธอร์และเมอร์ลิน ปัญหาภายในคาเมล็อตที่เกิดจากเหตุการณ์รักสามเศร้าระหว่างกษัตริย์อาเธอร์ ราชินีกวินิเวีย และเซอร์แลนสล็อตทำให้อัศวินโต๊ะกลมแตกแยกและขาดความแข็งแกร่ง ระหว่างนั้นเอง มอร์เดรดซึ่งเป็นบุตรนอกสมรสของกษัตริย์อาเธอร์ หรือในบางตำนานก็กล่าวว่าเป็นหลาน ผู้ซึ่งมีความขัดแย้งกับกษัตริย์อาเธอร์มาโดยตลอด ส่วนหนึ่งเป็นเพราะมอร์เดรดรู้สึกว่าตนไม่ได้รับการยอมรับหรือความยุติธรรมจากบิดา ความโกรธแค้นนี้ทำให้มอร์เดรดต้องการจะแก้แค้น และเมื่อประกอบกับความทะเยอทะยานส่วนตัว มอร์เดรดจึงวางแผนจะแย่งชิงบัลลังก์ของอาเธอร์มาเป็นของตัวเอง เพราะคิดว่าเขาควรได้เป็นกษัตริย์ในฐานะทายาทของอาเธอร์ ดังนั้นเมื่อคาเมล็อตอ่อนแอ เขาจึงเข้าแทรกแซง ทำให้มีการเลือกข้างกันระหว่างกษัตริย์อาเธอร์กับมอร์เดรด ในที่สุด ระหว่างที่กษัตริย์อาเธอร์ไม่อยู่ มอร์เดรดก็ประกาศตนเป็นกษัตริย์เสียเอง ซึ่งทำให้พระเจ้าอาเธอร์ไม่พอใจเป็นอย่างมาก ทั้งสองจึงทำการสู้รบกันอย่างดุเดือด จนกลายเป็นสงครามกลางเมือง สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงแก่อาณาจักรค่ะ ในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็ได้ต่อสู้กันในสงครามครั้งสุดท้าย ที่เรียกว่าสงครามที่แคมลาน ในสงครามครั้งนี้ กองทัพของกษัตริย์อาเธอร์และมอร์เดรดได้ปะทะกันอย่างรุนแรง จนทำให้เหล่าอัศวินและทหารของทั้งสองฝ่ายต้องล้มตายไปเป็นจำนวนมาก รวมถึงอัศวินโต๊ะกลมที่ซื่อสัตย์ของกษัตริย์อาเธอร์อีกหลายคน และแล้วกษัตริย์อาเธอร์กับมอร์เดรดก็ต้องเผชิญหน้ากันแบบตัวต่อตัว ด้วยประสบการณ์ที่เหนือกว่าของกษัตริย์อาเธอร์ทำให้มอร์เดรดพ่ายแพ้ แต่ขณะที่พระองค์สังหารมอร์เดรดได้สำเร็จนั้น มอร์เดรดใช้จังหวะสุดท้ายก่อนจะสิ้นใจ ฟาดอาวุธเข้าใส่กษัตริย์อาเธอร์จนได้รับบาดเจ็บสาหัส ซึ่งเป็นบาดแผลฉกรรจ์ที่ไม่อาจรักษาได้ เมื่อทราบว่าตนเองกำลังจะสวรรคต กษัตริย์อาเธอร์จึงสั่งให้อัศวินที่ซื่อสัตย์คือเซอร์เบดิเวียนำดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์ไปคืนให้กับเลดี้แห่งทะเลสาบตามที่สัญญาเอาไว้ โดยในตำนานระบุว่าเมื่อดาบถูกโยนลงน้ำ มือของเลดี้แห่งทะเลสาบก็จะโผล่ขึ้นมารับดาบและหายลับไปในน้ำ นับเป็นสัญลักษณ์ของการคืนพลังและสิ้นสุดยุคของกษัตริย์อาเธอร์และคาเมล็อตค่ะ ทั้งนี้หลังจากคืนดาบ พระองค์ได้ถูกพาไปยังเกาะอวาลอน เกาะลึกลับที่ว่ากันว่าเป็นดินแดนแห่งการรักษาและความเป็นอมตะ ซึ่งในบางตำนานกล่าวว่า อาเธอร์ยังคงมีชีวิตอยู่ที่นั่น และจะกลับมาเมื่ออังกฤษต้องการเขามากที่สุดค่ะสำหรับเมอร์ลินนั้น ตำนานของเขาจบลงในหลายรูปแบบ บางแหล่งข้อมูลก็กล่าวว่า เขาถูกกักขังโดยเลดี้แห่งทะเลสาบตลอดไป บางก็กล่าวว่าเขาได้แปลงร่างเป็นนกและหนีไปอยู่ในดินแดนห่างไกล ด้วยความเสียใจที่ถูกเลดี้นีมวยทรยศ อีกทั้งยังผิดหวังที่ไม่สามารถปกป้องกษัตริย์อาเธอร์ได้ ส่วนในบางตำนานกล่าวว่า เขาเป็นผู้คืนดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์ให้กับเลดี้แห่งทะเลสาบ และส่งกษัตริย์อาเธอร์ไปยังเกาะอาวาลอนเพื่อรอการกลับมา แต่ไม่ว่าตอนจบจะเป็นอย่างไร เมอร์ลินนั้นก็ยังคงเป็นตัวแทนของความรู้ ความฉลาด ความกล้าหาญ และการเป็นมิตรที่ซื่อสัตย์ ส่วนโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในตำนานเรื่องนี้ ยังสอนให้เรารู้ว่า ถึงแม้จะมีพลังวิเศษมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือหยุดยั้งชะตากรรมได้ค่ะ เรื่องจริงในประวัติศาสตร์ เรื่องราวของพ่อมดเมอร์ลิน หรือเมอร์ลิน the Great ได้ถูกเล่าขานในงานเขียนหลายชิ้น ทั้งในอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน และอิตาลี ซึ่งมีการเผยแพร่ในช่วงศตวรรษที่ 11 จนถึงศตวรรษที่ 15 โดยจะมีเนื้อหาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ นักประวัติศาสตร์เชื่อกันว่าเมอร์ลินนั้นเคยมีตัวตนอยู่จริงในศตวรรษที่ 6 โดยเป็นชายที่มีชื่อว่าเมอร์ลินวิชซึ่งเคยอาศัยอยู่ในป่าลึกของสกอตแลนด์เป็นเวลากว่า 50 ปี และใช้ชีวิตคล้ายฤาษีจนกระทั่งได้รับพลังเหนือธรรมชาติ และมีความสามารถในการมองเห็นอดีตและอนาคต โดยเขาได้เขียนคำพยากรณ์ไว้ประมาณ 100 ข้อในรูปแบบของโคลงกลอน ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับอนาคตของอาณาจักรอังกฤษ หรือที่เรียกว่าบริเตนเช่นการครองราชย์และการถูกโค่นล้มของกษัตริย์ในยุคต่างๆในอนาคต รวมถึงการควบรวมอาณาจักรต่างๆ จนกลายเป็นสหราชอาณาจักร ทำให้มีผู้นำคำทำนายเหล่านี้มาอ้างถึงกันอย่างแพร่หลายตลอดเวลาหลายร้อยปีหลังจากนั้น โดยมักจะเรียกกันว่าคำพยากรณ์ของเมอร์ลินค่ะ ในปัจจุบันถึงแม้เมอร์ลินจะมีเค้าโครงมาจากบุคคลจริง แต่นักประวัติศาสตร์ยังคงถกเถียงกันอยู่ว่ากษัตริย์อาเธอร์นั้นเป็นบุคคลจริงในประวัติศาสตร์หรือไม่ เพราะถึงแม้ในตำนานท้องถิ่นของอังกฤษโบราณในช่วงศตวรรษที่ 5-6 จะมีการกล่าวถึงพระองค์ แต่รายละเอียดต่างๆส่วนใหญ่ได้ถูกเขียนขึ้นหลังจากนั้นนับพันปี และยังไม่สามารถหาหลักฐานมาสนับสนุนได้ อย่างไรก็ตามนะคะ ในเชิงสัญลักษณ์ พระองค์และอัศวินโต๊ะกลมยังคงมีภาพลักษณ์ที่เป็นวีรบุรุษผู้มีชัยชนะเหนือพวกแซกซอนส์และพวกโรมันได้สำเร็จ และเป็นหนึ่งตำนานที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาลของสหราชอาณาจักรค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือจะส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจให้แคทก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ